สวัสดีครับ ผม A87 ครับ ขายรถไปนำเล่นดนตรีไปพร้อมมื้อนี้มีเรื่องเล่าวดีๆ มีรถในตำนานมานำเสนอ สิเป็นอย่างรอชมครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องของเขาครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองเพจลาน 87บุลเลิศคาร์เซ็นเตอร์ลานตั้งอยู่บ้านตรงกลางตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรติดต่อได้ไลน์ดี 0823053162 ครับผม เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรเลย มาเบิ่งครับวันนี้มีรถหยังมานำเสนอครับผมนี่หนึ่งในตำนานครับผม รุ่นนี้ก็คือ Isuzu TFR หัวเดียวหรือว่าตอนเดียว ปี 2534 นายเป็นโฉมไมเนอร์แรกของเพิ่นนะครับ 87 แรงมา ตัวนี้สิบ่มีหูช้าง ตัวแรกที่เป็นโฉม TFR มานี่สิเพิ่นเรียกว่ากระจกหูช้างเนาะครับหรือรุ่นหูช้าง 87 แรงมา ตัวนี้สิบ่มีหูช้างแล้วก็ถือว่าเป็นไมเนอร์ ตัวนี้เรื่องเล่าของเพิ่น story เพิ่นก็คือเป็นรถผู้เฒ่ามือเดียว แต่ก่อนติดหลังคาแคดดี้บอยเพราะฉะนั้นรถคันนี้สิบ่ได้บรรทุกหนักครับ สิบ่ได้บรรทุกหนักว่ามันใส่แคดดี้บอยมาแค่ว่าให้คนนั่งคนนอนข้างในซื่อเราที่สำคัญไม่หน่อยครับเลขไมล์แบบว่าหนาเสือเลยครับเลขไมล์แค่แสนเดียวครับว่าหนาเสือครับ แต่เป็นไปได้ครับผมเอามาเบิ่งกันครับโดยรวม สีสันผมเก็บเพราะว่ารถตัวนี้ body มาสวยมากครับคันที่ขายตามสภาพก็เสียดายก็เลยเก็บให้เป็น100%ครับ restore เพิ่นให้เป็นรถใหม่เลย สีสันแต่ว่าเป็นสีเดิมโรงงานครับจัดส่งมาเรียบร้อย กระจงหน้ากระจังหน้าเปลี่ยนใหม่แต่ไฟตายังเป็นของเดิมครับ เปลี่ยนไฟมุม กันชนสวยๆ ชายรางสวยๆแบบนี้ ล้อกระทะเดิมครับล้อกระทะเดิม ฝาครอบดุมกับมี่ครับตัวนี้ผมสั่งมาใส่ จริงๆคนนี้มาสามผมเลยสั่งมาใส่เพิ่มอีกให้มันครบ เส้นสันถือว่าสวยงามพ่อได้ครับเส้นสันสวยงาม ถือว่า รถรุ่นนี้ปีนี้สภาพนี่หาบ่ได้หรอกครับแบบนี้ หาบ่ได้1 ใน 100เลยก็ว่าได้นี่ หลังคางามๆบางๆ ครับผม คันนี้ที่ผมได้แจ้งไปว่าเพิ่นก็ใส่แคดดี้บอยเพราะฉะนั้นเสาตรงนี้สิบ่มีครับ เสาตรงนี้เพิ่นสิตัดออกเพื่อใส่หลังคาแคดดี้บอยผู้ใดอยากได้เพิ่มก็จังไปใส่เอาครับ แต่ว่าถ้าเขาบ่ได้บรรทุกบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังครับโดยรวม สีสันสวยงามครับนี่ ล้อเลื่อเดิมๆแบบนี้เลยสันเส้นสันเส้นเนียงนี่อยู่ครบ ขอบคิ้วสเตนเลสตรงรุ่นเพิ่นครับนี่ ช่วงนั้นจะเป็นขอบคิ้วสเตนเลสแบบนี้สียังบ่มีแม็กไลเนอร์เนาะครับ ฝาท้ายรวมๆครับ สวยรวมสวยสติกเกอร์ผมติดให้มาแล้ว ซึ่งของเดิมมันก็มีสติกเกอร์มาแล้ว แต่ว่าพอผมมาเก็บสีก็เลยต้องติดใหม่ ไฟท้ายเดิมๆสวยๆแบบนี้ครับ สติกเกอร์ครบ direct injection ติดตรงรุ่น ตรงตำแหน่งเพิ่นทุกอย่างยางเต็มๆใส่ได้ครับ มาเบิ่งคัสซี่ครับรถคันนี้เป็นรถจอดเลยก็ว่าได้คัสซี่สวยๆเลยครับ คัสซี่สวยๆบ่มีสนิมผมก็แถมพ่นกันสนิมไปอีก เพื่อเอาไปใส่ครับโดนๆด้านซ้ายสวยๆครับล่าวเลิกทุกอย่างอยู่ครบ สภาพมือเปิดกันยังของเดิมนะครับยังของเดิมสวยๆแบบนี้ สติกเกอร์ตรงนี้ของเดิมครับโลโก้ TFR ของเดิมเลยมาฟังสายสวยๆไฟหนาสวยๆสแตนเลย์ ของเดิมเพิ่นสวยๆแบบนี้ครับ มาเลย ตัวนี้ภาษีเดี๋ยวผมสิ ต่อให้เป็น6เก่านะครับพอภาษีเพิ่นขาดเดี๋ยวผมสิต่อให้เป็น6เก่าตอนนี้ภาษียังบ่มี เดี๋ยวผมต่อให้เป็น6เก่าเลย สภาพสวยรับรองว่าหายาก เบิ่งภายในครับที่นี่ นำเสนอเลยครับรุ่นนี้คันนี้นำเสนอเลยภูมิใจนำเสนอ เบาะสวยๆเบาะหนังสวยๆแบบนี้ครับ แน่นๆฟองน้ำยังนั่น ห่อไม่บ่ก็ผมห่อไม่จริงแต่ว่าตอนมานั่นฟองน้ำเพิ่นบ่ยุบเลยครับแค่แตกเป็นชิ้นสองชิ้นก็เลยว่าผ้ากระเทือนเฮ็ดกะเฮ็ดไม่ไปรถผ่าหลังคายังสวยครับ ผ่าหลังคายังสวยบ่ขาดบ่ยุ่ยบ่หล่นหัวเกียร์ครับสังเกตหัวเกียร์ นี่ มากับรถครับหัวเกียร์นี่ ยางตรงนี้ตรงนี้ทุกอย่างมากับรถครับสภาพยังสวยแบบ นี่แอร์กับอีซูซุ แบบนี้ครับ คอนโซลทุกอย่างสวยๆ ช่องแอร์สวยๆบ่หักบ่แตกครับสวยๆ แผงประตูมาแผงประตูกับสวยๆแบบนี้ เมื่อเปิดก็ยังของเดิมครับนี่เมื่อเปิดของเดิมได้แต่ว่าสีก็ซีดนิดหน่อย เมื่อหมุนกระจกเมื่อเปิด ตรงกันลื่นตรงนี้ครับนี่สังเกตยังไงผู้ใดเหรียญที่บาส่วนหลายสิบ่มีหรอกครับนี่ ที่เป็นมุดสำหรับเหยียบลงไปเองสิสำหรับล็อกนี่กิบล็อกตัวนี้ส่วนหลายสิเป็นน็อตยิ่งแล้วว่ามันสิหลุดหายแต่ว่าคันนี้ยังเหลือผมว่าเก็บสภาพได้ดีมากๆเลยครับมาเบิ้ง ข้างหลังกันครับที่นี่ มาเบิ้งในกระบะ คันนี้สินำเสนอยาวจังไงเพราะว่า ภูมิใจนำเสนอสวยหามาได้ครับสภาพนี่ นี่เบื้องสัน ล่องสันของล่อนกระบะเพิ่นครับเดิมๆเลยครับนี่ ทุกอย่างนี่มาจากโรงงานครับพอรถคันนี้ใส่แค่ดีบอยแล้วมันก็สิมี เป็นน่วมที่นั่งนะครับเป็นน่วมที่นั่งมาปิดไว้อีกที่หนึ่ง ก็เลยเฮ็ดให้ตัวนี้เพิ่นบ่มีรอยบ่มีห้อยบุบห้อยหยังเลย ที่สำคัญบ่ได้บรรทุกหนักนะครับฝาท้ายก็ปิดง่ายๆนี่ original เพิ่นเลยปิดสองข้างครับผม มาเบิ่งฝั่งขวา แผงประตูนี่ครับเริ่มจากแผงประตูแน่นๆไปเลย ทุกอย่างสวยๆเมื่อเปิด ของเดิม สติกเกอร์บอกความเร็วว่าเกียร์หนึ่งใส่ความเร็วถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ยังอยู่ครบครับอยู่ครบทุกจุดเลย กล้องฟงกล้องฟิวสวยๆ พวงมาลัยแน่นๆพวงมาลัยแน่นๆเลขไม่ครับ เนี่ยผมเบิ่งว่าผิด100,000นะครับ แล้วกับผมคงสิว่าไปก่อดอกครับรถขนาดนี้แหละผมคงสิว่าไปก่อไม่แล้วก็ คงสิว่ามีสร้างในเห็ดเป็น ว่าเป็นไม้แบบตัวเลขหมุนนะครับคงสิว่าสร้างในเห็ดเป็นพวงมาลัยแน่นๆนี่ครับข้างหลังนำเสนออีกหมองหนึ่ง สติกเกอร์ตัวนี้อยู่ สติกเกอร์ยังอยู่ครับ แล้วที่สำคัญหลังบอครับนี่ผมนำเสนอเลย เงาเงาเลยครับ เดิมๆเหล็กทุกอย่างไม่สนิม แม่ลงแม่แรงอยู่ครบครับโอ้ยสภาพแถมลำโพงให้พร้อม ข้างหลังก็ยังสวยๆเลย หายากครับสภาพนี้1 ใน 100ก็ว่าได้ บอดี้รถเพิ่นมางามพอมางามผมก็เลยคันสิขายตามสภาพก็เสียดาย สู้เก็บไปเพิ่นสวยๆไปโลด เพื่อบางคนอยากเอาไปอนุรักษ์อยากเอาไปเก็บอาจจะบ่เอาไปลุยงานนี่เบิ่งแผงความร้อนครับอันดับแรกเลย เบิ่งแผงกันความร้อนยังอยู่ของเดิมนะครับนี่บ่ได้เปลี่ยนของเดิม แต่ว่าก็ยังแน่นแทบสิบ่ลุยเลยน็อตเนิร์ดสวยๆ น็อตนี่ก็เพิ่งมาถอดตอนผมเอาไปเคี่ยสีนะครับเพิ่งมาถอดตอนเอาไปเคี่ยสี บอกสร้างบ่ท่านว่าจะถอด บอกสร้างบ่ท่านนี่สติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบครับ แต่ทุกอย่างผมรับรองให้ว่าเดิม น็อตเนิร์ดทั้งสีแก้มเกิมมานี่ท่านได้ขันเลยครับนี่มาจังสิ นี่ครับเพจก็ยังเหลือเลย เพจก็เหลือเลยครับมาทางนี้นี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยครับเดิมๆสวยๆผมว่าหายากนะ สภาพนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่งครับ ชึ่งเดียวติดครับสำหรับรถคันนี้ เดินเรียบๆนิ่งๆครับเดินเรียบๆนิ่งๆ หายาก ควันเคลื่อนกับบ่มีครับรถอายุขนาดนี้ มาเบิ่งเลยบ่มีควันบ่มีอาย บ่กระเด็นกระดอน สังเกตได้ครับถ้ากระเด็นนี่เต็มมือผมแล้วครับ บ่มีครับ รถปี34ปีนี้68โอ้34ปี34ปี แต่สภาพยังสวยยังยืนทรงงามๆครับมัน ภาษาพ่อค้าก็จะว่ารถยืนทรงงาม เพราะว่าเพิ่นบ่ได้แบกหนักมากบ่ได้บรรทุกหนักมากนี่ฝากระโปรงทุกอย่างก็ปิดง่ายๆ เหลี่ยมทะเบียนมือเดียวครับ มือเดียวรถปี34รถรุ่นนี้ตั้งแต่สมัยผม ซอยพ่อขายรถนะครับ ซอยพ่อขายรถ30กว่าปีขึ้นหลังเคยได้เฮ็ดซอยเพิ่นอยู่ รถปี34เนาะ30กว่าปีสมัยเฒ่าพ่อหัดขายรถได้ไหมนะครับผมก็ได้ซอยเพิ่นนี่แหละรุ่นนี้แหละครับเดี๋ยวผมเปิดราคาให้สำหรับผู้ต้องการบ่ต้องเปรียบเทียบราคากับคันอื่นนะครับ 3-4 หมื่นก็มีรุ่นนี้แต่ว่ามันบ่แม่นสภาพนี้ครับ สุนันมันจะขาดแล้วแต่อันนี้แค่98,000 98,000ได้รถซ้ำสภาพป้ายแดงก็ว่าได้ครับ หารุ่นนี้อยู่นี่เอาไปใส่หรือว่าเอาไปเก็บอนุรักษ์ไว้ก็ได้ครับ98,000เท่านั้นนะครับเบอร์โทรผม 0823053162 ครับเพจร้าน 87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเฮาครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆรถดีๆแบบนี้หายากครับผมมาผู้ใดสนใจฝากติดต่อเข้ามาครับผมมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่เขาว่าเบิ้งครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนรักษาสุขภาพด้วยครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ